สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็จะพามาชมนะครับ ลำโพงซับวูฟเฟอร์นะครับ เป็นดอกลำโพง 10 นิ้ว รถยนต์นะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ขนาด แม่เหล็ก 180 นะครับ 2 ก้อนนะครับ ไว้ 3 นิ้วครับ ซึ่งตัวนี้อาการเสียของมันนะครับก็คือ คอขาดนะครับ ลำโพงคอขาดเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน สังเกตนะครับ นี่ ตรงช่วงรอยต่อลำโพงนะครับ ช่วงหน้าดอกกับสไปเดอร์นะครับ มันหลุดออกจากกันนะครับ เหมือนกับ ติดกาวไม่ดีนะครับ